ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนคราชอีกแล้วนะครับนี่มาอยู่บรรยากาศสวยๆมีหุบเขาอยู่ข้างหลังด้วยเห็นไหมมีบ้านคนด้วยแล้วก็ติดคอนกรีตด้วยวันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนคราชนะครับจากช่องเศรษฐีนคราชนะครับ ช่องรีวิวอันดับหนึ่งนะครับด้านรีวิวที่ดิน3 ปีซ้อนนะครับนี่เดี๋ยวผมจะพามาชมที่สวยๆอีกหนึ่งแปลงนะครับอยู่ข้างหลังผมนี่เองนะครับมาเที่ยวกันด้วย เดี๋ยวผมเกริ่นก่อนนะแปลงที่ผมจะพามาชมเนี่ยนะอยู่ในชุมชนเลยนะครับ9ไร่ครึ่งมัน9ไร่1งานกับอีก90กว่าตารางวาผมเรียกว่า9ไร่ครึ่งนี่อยู่อีกเขียวนี่เองนะครับ9ไร่ครึ่งนี่โอ้อยู่ในชุมชนเลยมีเสาไฟมีอะไรพึบพับเลยบอกกันนะ9ไร่ครึ่งเนี่ยเขาขายอยู่แค่ 1.69 ล้าน1.69 ล้านแล้วได้อย่างนี้เลยอันนี้เหมือนเปลี่ยวๆใช่ไหมไม่ใช่นะฮะอยู่ในชุมชนดูสายไฟนี่ดูสายอินเทอร์เน็ตนี่พึบพับพึบพับนะครับตรงไปเนี่ยตรงคำว่าหยุดเห็นป้ายคำว่าหยุดไหมนั่นคือลาดยางแล้วนะครับหลังผมเนี่ยเดี๋ยวให้หมุนก่อน ถนนนี่ก็เป็นถนนที่ค่อนข้างจะกว้างนิดนึงนะเป็นถนน คอนกรีตนะครับเห็นไหมดูผมจอดรถดิเหลือเฟือเลยดูหลังคาบ้านดิพึบพับ เป็นอีกแค่หนึ่งทางเลือกของท่านนะครับเป็นโฉนดครุฑแดงด้วยนะแล้วก็มีติดในโฉนดเนี่ยติดทางสาธารณะ2ด้าน นี่1ด้านนะครับแล้วด้านหลัง1ด้านหลายท่านอยากรู้แล้วสิแปลงนี้อยู่ที่ไหนอยู่ที่นะครับอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีตำบลหนองประดู่ครับ ห่างจากกรุงเทพก่อนในระหว่างที่เราเดินไปหน้าที่กันเนี่ยเราก็คุยกันไปเพลินๆนะครับ ห่างจากกรุงเทพผมจับจากเซ็นทรัลเวสเกตมาถึงตรงนี้นะฮะ128 กิโลนะครับแปลงนี้สูงกว่าระดับน้ำทะเล60กว่าเมตรสูงกว่านะไม่ใช่ต่ำกว่านะฮะสูงกว่า60กว่าเมตรนะครับแล้วก็ ห่างจากตัวจังหวัด ไม่ใช่ตัวจังหวัดตัวอำเภอเลาขวัญประมาณสัก20 กิโลนะครับ อันนี้อยู่ในเขตของ หนองประดู่นะอบต.หนองประดู่แปลงนี้ถ้าจะนัดพบกันก็คือเจอกันที่อบต.หนองประดู่ก็ห่างจากนี้สัก10กว่ากิโลนะครับ เห็นไหม เลยไปนิดเดียวประมาณสักไม่ถึง500 เมตรก็จะเป็นโรงเรียน น่าจะเป็นโรงเรียนระดับ ผมเดานะระดับประถมน่าจะใหญ่เหมือนกันนะประถมหรือมัธยมไม่แน่ใจแต่ต้องเป็น ดูเด็กแล้วก็อายุประมาณ10กว่าขวบนะนี่มีบ้านคนด้วย แปลงที่ผมจะพาไปชมนี่คือแปลงนี้ที่อยู่เบื้องหน้าท่านนะครับ ข้อเสียคือหน้ามันอาจจะไม่กว้างมากประมาณ30กว่าเมตรเนี่ยตรงมอไซค์เนี่ยแล้วก็ลึกลงไปเลยลึกลงไปยันป่ายูคา คือจะผอมไปนิดนึงนะครับนี่คือข้อเสียนะต่ำกว่าถนนก็ประมาณสักไม่ถึง1 เมตรดีนะครับเป็นปกตินะครับ เดี๋ยวให้หมุนดูรอบก่อนอยู่ในที่เนี่ยหันออกมาถนนในที่ตะวันออกนะ ตรงข้ามบ้านเราเนี่ยไอ้ตรงข้ามที่เรานี่ก็มีบ้านคนพึบพับเลย เห็นไหม ดูจำนวนหลังคาเอาดีๆเนี่ยเห็นไหมเกือบรอบด้านเลยยกเว้นหลังที่เราจะเป็น ต้นไม้นะครับที่เหลือด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าเนี่ยจะเป็นบ้านเรือนประชาชน มองไปไกลๆนั่นเป็นหุบเขานะหุบเขา วันนี้ฝนอึมครึมนิดนึงนะฮะวันนี้ผมรีวิววันที่ เท่าไหร่เนี่ย27นะครับ27 ตุลาคมนะครับประมาณสักเที่ยงบรรยากาศนี่มันก็อึมครึมนิดนึงนะครับพายุก็ยังเข้าอยู่เรื่อยๆนะครับ มาเราไปดูที่เราเลยมันมีข้อดีข้อเสียนะครับข้อเสียก็มีข้อดีก็ได้นะฮะแล้วแต่จะมองกัน หน้ากว้างก็ประมาณ ตีไว้30แล้วกันนะครับ นี่เห็นเขาปักธงไหม ธงปิวเนี่ยสีชมพูเนี่ย ไปถึงสีชมพูอันนู้นอ่ะ อันนี้คือเห็นไหมเห็นชมพูไหมอันนี้คือหน้ากว้างเสาไฟมันอยู่ตรงประมาณกลางๆนะครับ ถ้าขยับได้ไหมก็น่าจะพอได้นะแต่ถ้าเราไม่ซีเรียสมันก็เข้าปกตินี่แหละนะครับหลายคนมองมันขวางที่ไงคือเสาไฟช่วงหนึ่งประมาณ30 เมตรอะนะโดยเฉลี่ย เนี่ยก็มีชาวบ้านมีชาวเรือน เยอะค่อนข้างจะเยอะนะครับ ไปเราไปดูที่เรากัน ข้างหลังจะเป็นหุบเขาไปเลยนะ มองเห็นไหมมันจะลำไรลำไรเป็นเงาอ่ะคืออากาศมันอึมครึมนิดนึงนะครับมันเลยไม่ค่อยโปร่ง ปัจจุบันเขาทำนาอยู่แต่นามันก็ไม่ได้ทำเต็มที่นะครับมีต้นอื่นขึ้นบ้างอ่ะนะหญ้าเยอะ เดี๋ยวแปลงนี้จะต้องรางวัดกันก่อนนะ ท่านเห็นต้นตาลไหม นั่นแหละสุดที่เราอะประมาณหลังต้นตาลอะ เนี่ยหน้ากว้าง ไปถึงธงอะ ธงสีชมพูอะนะครับ9 ไร่ครึ่งนะครับ 1.69 ล้าน ผู้ขายเนี่ยออกค่ารังวัดให้ทั้งหมดแล้วก็ออกค่าโอนให้ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องเตรียมอะไรเลยเตรียมประมาณเนี่ยตัวเลขประมาณนี้มาแค่นั้นเอง อ่ะเดี๋ยวผมพาเดินไปเรื่อยๆนะครับ แปลงนี้เหมาะทำอะไรเหรอปลูกบ้านก็ได้นะปลูกด้านหน้าเนี่ยนะครับขุดบ่อสักลูกนึงเอาดินมาถมหรือจะซื้อดินมาถมข้างหน้าสักหนึ่งงานก็ได้แล้วก็มาปลูกบ้านถมให้เท่าถนนเหมือนกับหน้าบ้านตรงข้ามอ่ะนะครับ มันก็จะทำให้แบบ ไม่ต้องกลัวน้ำท่วมอ่ะถมซะหน่อยหนึ่งนะครับ นี่บรรยากาศมันข้อเสียผมมองว่าเรื่องเดียวคือมันผอมไปหน่อยหนึ่งนะครับแต่เขารู้ตัวแล้วล่ะเจ้าของเขารู้ตัวไงรู้ตัวว่า มันผอมไงเขาถึงขายราคานี้นะครับเดี๋ยวหลายคนจะเอามาเป็นประเด็นอีกว่า 1.69 เหรอมันผอมลดที่ฉันเหลือสักทั้งหมดที่สัก300,000แล้วกันนะอะไรอย่างเงี้ยไม่ เขารู้ตัวครับว่าที่มันมีปัญหาว่าไม่ได้ perfect สวย ลองอันนี้หน้ากว้างติดถนนสัก200 เมตรดิดูดิเขาจะขายราคานี้ไหม เขาก็ขายไม่ได้เขาก็ไปขายอีกราคาหนึ่งนะครับ หลายท่านกำลังหาที่ปลูกบ้านปลูกป่าไม้ปลูกอะไรกันอยู่นะครับ เนี่ยเป็นชุมชนที่ชุมชนใหญ่ชุมชนหนึ่งเลยนะครับ จากกรุงเทพมามันอาจจะสลับซับซ้อนนิดนึงนะขับเข้ามาถึงเนี่ยนะ มันมีหุบเขาเข้านู้นเข้านี้อะไรต่างแต่ไม่ยากหรอกครับ ท่านจับแล้วกันอย่างที่บอกอะอบต.หนองประดู่นะครับอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีท่านก็จะรู้ว่าแปลงนี้อยู่ที่ไหนนะครับ บางทีบ้านคนเรามันต่างกันนะเนาะมันต้องดูปลายทางต้นทางมันจะไม่เหมือนกัน เนี่ยข้างในเนี่ยมันก็จะมีพวกต้นยงต้นหญ้าไงมันก็จะขึ้นธรรมดาอยู่เนี่ย ท่านว่ามันแคบไหมล่ะท่านดูนะ เนี่ยตรงนี้คือ เนี่ย ต้นทางใช่ไหมแล้วไปถึงชมพูตรงนู้นอ่ะ เนี่ยแหละมันก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งอะนะครับส่วนใหญ่มันจะเท่ากันทุกแปลงอะ มันจะออกแนวเนี้ย เนี่ยไอ้ต้นยูคานะคือเขตฝั่งนู้นนะ ผมก็ว่ามันก็โอเคในระดับหนึ่งนั่นแหละแต่ ธรรมดาในสายตาเราคือมันที่มันยาวมันก็จะดูผอมนิดนึงอะนะ ไปเราเดินกันไปเรื่อยๆเพลินๆนะครับ เหมาะซื้อเก็บปลูกป่าราคามันก็เฉลี่ยไร่ประมาณ170,000โดยเฉลี่ยนะประมาณก่อนนะครับ จริงๆอ่ะ110,000 120,000เยอะแยะ110,000 120,000เยอะแยะแถวนี้นะผมพูดอย่างนี้เลยนะพูดแบบไม่ได้ข่มแปลงนี้นะแต่เขาไม่ได้มันไม่ได้ติดถนนอย่างนี้มันเข้าไปแล้วมันเขาขายทีนึงบางที20-30 ไร่ไงนะครับแล้วมันไม่ได้ติดในชุมชนอย่างนี้นะครับท่านลองไปดูรีวิวผมบอยช่องเศรษฐีนาคราชแล้วกันว่ามีอีกหลายแปลงนะครับเดี๋ยวท่านจะมองว่า ไร่นึงเนี่ย170,000เนี่ยแพงจังเลย บางแปลงเขาขายกันแค่120,000ท่านลองไปดู120,000ก่อนก็ได้นะครับถ้าชอบท่านก็ซื้อ120,000เลยประหยัดเงินท่านด้วยนะครับแต่ถ้าไปแล้วมันไม่โอเคท่านก็ลองมาดูที่แปลงเนี้ยว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับจุดเด่นอย่างที่ผมพูดอะน้ำพร้อมไฟพร้อมอินเทอร์เน็ตพร้อมนะครับถนนคอนกรีตออกไปนิดนึงก็ลาดยางนะครับ เดี๋ยวผมหมุนตัวให้ดูอีกนิดนึง อันนั้นก็ชุมชนนะ บางทีมันต้องดูหลายๆอย่างเห็นไฟทางไหมโคมเบลเลอร์เลยเห็นไหมเห็นภูเขาไหม ดีมันต้องดูองค์ประกอบนะครับไปเปรียบกันไม่ได้นะครับ บางคนขึ้นบางคนไม่ได้รู้ถามจังหวัดก่อนอะไร่เท่าไหร่บอก400,000โอ้แพงจังอ้าวแล้วทำไมถ้าผมบอกว่า400,000มันไปอยู่กรุงเทพล่ะทำไมท่านบอกว่ามันถูกจังล่ะ แสดงว่าสถานที่เนี่ยมันมีผลต่อราคาสิถูกต้องไหมล่ะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องไปมองอย่างนี้ นะครับอย่าไป ไม่รู้ข้อมูลทั้งหมดแล้วอย่าเพิ่งไปตีโพยตีพายว่ามันถูกมันแพงต้องมาดูก่อนนะครับมาสำรวจพื้นที่ก่อน นี่ก็เดินกันลึกเหมือนกันนะ ก็ลองดูใครสนใจนี่ก็เบอร์โทรผมนะ หลายคนก็เมมไว้เลยเมมไว้เลยบอยเศรษฐีนาคราช 0983875209 นะครับ 0983875209 ถ้าเป็น ID Line ผมนี่มันเป็น Line แอดนะต้องพิมพ์เครื่องหมาย at sign ก่อน at sign ก็ตัว A พิมพ์เล็กอะม้วนหางอะพิมพ์เครื่องหมาย at sign ก่อนแล้วก็ BOY เลข8นั่นแหละ Line ผมนะครับ แอดไว้เลยนะครับเผื่อมีข้อมูลจะได้คุยกันได้นะครับ ดูแปลงข้างๆดิเห็นไหมเขาก็ถมไม่ใช่ถมเขาก็ปลูกข้าวเนี่ยสวยเลยเขียวขจีเลย ทุ่งนาที่มันมีนาข้าวแล้วข้างหลังเป็น background พวกต้นตาลต้นมะพร้าวที่ต้นยูคานี่มันจะสวยนะมันผมเรียกมันว่ามันคลาสสิกดีอะนะ นี่ข้างๆเราก็เนี่ยก็เป็นต้นไม้เนี่ย พยายามจะหมุนให้ดูหลายคนจะเพิ่งเบื่อแล้วกันนะครับผมพยายามจะให้ท่านเหมือนกับมาอยู่ในเหตุการณ์มาอยู่ในพื้นที่จริงด้วยอะนะ ดูอะไรมันก็ต้องดูให้ลึกซึ้งอย่างนี้แหละครับ ถึงนะ30 เมตรนะครับโดยประมาณถึงนะ ไม่ถึงก็เกือบละไป โอ้ดู ท้องนาดิดูต้นข้าวดิ ลมพัด เสียงใบข้าวนี่เวลามันพัดกันนี่มัน มันรู้สึกสบายหูสบายตานะ มันมีเสียงนะฮะเวลาใบข้าวมันพัดกันน่ะรวงข้าวเนี่ยเวลาลมพัดเนี่ยรวงมันแก่ๆสีทองเนี่ยเวลาพัดมันก็มีเสียงนะแล้วก็ข้าวเวลามันได้อายุของมันเนี่ยเดินมันนี่มีกลิ่นหอมเลยนะหอมข้าวเลยอ่ะกลิ่นท้องนาท้องไร่นี่ออกหอมเลยนะครับ ใครไม่เคยได้กลิ่นเนี่ยมันก็ <laughs> ก็น่าเสียดายนะครับ ดูดิ ไม่รู้ได้ยินบ้างไม่รู้ไมค์ผมจับได้ไหมเนี่ยฟังดีฮะ เห็นไหมมันก็มีเสน่ห์บางทีนะเราให้เขาปลูกสมมุติเราซื้อที่เรามีเงินพอเหลือเราซื้อที่แล้วเราให้เขาเช่าทำนาเนี่ยเราลอย คือบางทีมันไม่ได้เช่าแพงหรอกไร่นึงบางทีไม่ได้กี่บาทหรอกแต่เราทำให้พื้นที่เราไม่รกร้างแล้วก็ เอาไว้คอยชมความสวยงามนะครับผมมองว่ามันก็โอเคนะเกษตรกรได้เก็บเกี่ยวได้ขายเราได้ชมความงดงามแล้วที่เราก็ไม่รกร้างก็วินวินทุกฝ่ายนะครับ มันก็ตรงไปเรื่อยนะครับ ผมบอกแล้วลึก ลึกเหรอถ้าหน้ากว้างเนี่ยประมาณนี้ก็ลึกก็เตรียมตัวไว้เหอะ300กว่าเมตรนะครับ300กว่าเมตรเกือบ400ได้นะครับ ต้นไม้ใหญ่ๆนี่คือคันเขตนะครับคันเขต มันเดินได้เรื่อยๆครับ ลองมาชมดูก่อนก็ได้นะชมแล้วไม่ซื้อไม่หาก็ไม่ได้ซีเรียสครับ เราเหมือนกับเป็นทางเลือกเฉยๆนะครับ ต้นข้าวเนี่ยไม่รู้ข้าวพันธุ์อะไรหอมมะลิหรือเปล่าไม่มั่นใจสูงเท่าเอวผมอะดูนี่ จะเท่าหน้าอกผมแล้วด้วยนะครับ โอ้สูงเกือบเมตรอะไม่รู้พันธุ์อะไรนะโหวิวตรงนี้สวยไหม ใครว่าสวยบ้างครับสวยพิมพ์เครื่องหมายเลขหนึ่งให้ผมหน่อยถ้าใครว่าสวยวิวเนี้ยนะฮะ เห็นไหมปิวสวยเลย เห็นหุบเขาไหมที่ผมยืนน่ะพอมันเราไปใกล้ๆมันมองไม่เห็นหรอกแต่เราพอออกมาไกลๆไปไง พึบพับเลยไหมนี่มีรถขนส่งวิ่งด้วยเห็นไหม ก็ลองดูถูกแพงอยู่ในใจของท่านแล้วกันนะครับ บางคนมองไม่เหมือนกันไง <coughs> คือคนเราถ้ามันมองเหมือนกันหมดมันก็ไม่ใช่อะดิฮะมันก็ต้องมองแตกต่างกันนะครับเหรียญยังมีสองด้านเลยบางคนมองอันนี้สวยอันนู้นไม่สวยธรรมดาครับ แต่ถ้าเราจะซื้อที่นี่ขอให้คนในครอบครัวเราสมานฉันท์ก่อนนะไม่ใช่ว่า พ่อบอกสวยแม่บอกไม่สวยลูกบอกจะเอาอะไรเงี้ยมันก็โอ้โห ขัดแย้งกันนะมันก็จะปวดหัวตั้ง ยันจบอะนะครับ ดินที่นี่เป็นดินร่วนปนทรายนะครับดินร่วนปนทรายนะครับการันตีด้วยที่นี่น้ำไม่เคยท่วมนะครับน้ำไม่เคยท่วม ผมก็ไม่รู้ต้นอะไรระหว่างทางเลยนะมันก็สวยเหมือนกันนะ มีเสน่ห์ของมันเหมือนกันนะครับ ใครมีเวลาก็ลองเดินท้องนาท้องไร่ดูแล้วกันมันมีความสุขนะครับบางทีเราเครียดๆมาอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าธรรมชาติบำบัดนะครับมองต้นไม้ดูมองใบหญ้าอย่างเงี้ยมันก็ช่วยให้เราหายเครียดได้นะครับ ปวดสายตาบางคนดูมือถือมากอย่างเงี้ยทั้งวันลองพักสายตาด้วยกันมาดูต้นไม้ใบหญ้าดิแล้วมันจะมีความสุขนะครับ อันนี้ผมเดินนี่ผมก็ต้องระวัง ระวังเหมือนกันนะ เพราะว่าอะไร อ่ะให้ดูเนี่ยนะฮะ ในนามันมีน้ำ ในน้ำมันต้องมีปูมีปลา มีกบ ไอ้พวกเนี้ย บางทีมันอันตรายนะ คือบางทีมันมีงูมากินพวกนี้บ้างนะครับ เราไม่ประมาทไว้ก่อนนะครับ มันก็ไม่มีอะไรหรอกเห็นไหม แต่มันก็สบายสบายนี่ให้ดูต้นข้าวนี่ รวงข้าว ได้ยินเสียงไหม ขอบคุณ FC นะครับที่ติดตามบอยช่องบอยเศรษฐีนาคราชมากนะครับ ช่วงนี้ฝากติดตามทั้งเพจทั้ง YouTube หน่อยนะฮะ YouTube ก็ช่องบอยเศรษฐีนาคราชนะพิมพ์ไปเลยเข้าไป YouTube บอยเศรษฐีนาคราชแล้วกดกระดิ่งติดตามไว้แล้วกันนะครับถ้าไปในเพจก็ชื่อเดียวกันบอยเศรษฐีนาคราชเข้าไปในเพจนะฮะกดติดตามไว้แล้วกันนะครับมีข่าวสารท่านจะได้ไม่พลาดเลยนะครับช่วงนี้มีงานบอกงานบุญบ่อยๆนะครับช่วงออกพรรษาช่วงกฐินผมจะพยายาม มาอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับไม่ได้มาให้ท่านเสียเงินเสียทองนะเดี๋ยวอะไรท่านบอกบุญเฮ้ย ฉันต้องเสียเงินหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะการแค่อนุโมทนาสาธุนี่ก็ถือว่าได้บุญเท่ากับผู้ที่ทำแล้วนะครับ โอ้นี่บรรยากาศเป็นไง เป็นไงเป็นไงใต้ต้นสะเดา ยังไม่จบนะครับใต้ต้นตานู้นน่ะ ราคามันก็ถือว่า ไม่ได้โหดร้ายอะไรมากนะ นี่ ใครเชื่อใจนัดชมแล้ววางมัดจำ20,000ได้นะครับภายใน15วันก็ไปโอนกันท่านมองมัดจำละนะภายใน15วันนี้เขาก็จะรางวัดพอรางวัดเสร็จปุ๊บก็นัดไปโอนกันที่สำนักงานที่ดินอันนี้ขึ้นอยู่กับที่สำนักงานที่ดินเลาขวัญนะครับไปเจอหน้าผมปุ๊บผมคืนท่านเลย20,000นะครับ คืนท่านเลย20,000นะครับพอคืนเสร็จปุ๊บ รอเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อท่านที่เรียบร้อย รอเปลี่ยนชื่อเป็นท่านชื่อท่านที่เรียบร้อยแล้วค่อยจ่ายส่วนที่เหลือต่อหน้าเจ้าหน้าที่แค่นั้นเองนะครับไม่ได้อะไรซับซ้อนเลย แต่ถ้าใครกลัวใครระแวงเดี๋ยวจะโดนหลอกซื้อที่โดนหลอกอะไรต่างๆไม่ต้องติดต่อผมก็ได้เพราะถ้ากับว่าท่านจะเสียเงินแล้วท่านก็จะได้ความทุกข์ไปด้วยนะครับ ผมถึงพูดเสมอไงดูช่องบอยเศรษฐีนาคราชเนี่ยดูไปเถอะ ปี65เขามาซื้อก็ได้66ก็ได้ นะครับไม่ต้องรีบร้อนเอาที่ท่านสบายใจเอาที่ท่านเชื่อใจนะครับ ผมคนหนึ่งละผมจะซื้อของออนไลน์เนี่ยผมส่องแล้วส่องอีกอ่ะผมติดตามมานานขนาดผมเป็น ผู้ขายเองเลยนะผมยังต้องไม่ประมาทนะครับเจอมาเยอะเหมือนกันนะครับ นี่ต้นอะไรอ่ะ โอ้โหสวยนะ สวยไหมฮะ อันนี้เรามาขายความเป็นธรรมชาติกัน ตัดไปใส่ใจกันที่บ้านแล้วมันแห้งเนาะแล้วสตาร์ฟไม่ให้ดอกมันร่วงนี่ก็ถือว่าสวยนะ สวยแบบธรรมชาติธรรมชาตินะครับ หมุนตัวอีกสักเที่ยวหนึ่ง ออกมาไกลมากละ เห็นไหมแปลงนี้ไกลๆแล้วมันสวย เห็นปะเห็นภูเขาไหมครับ ชุมชนทั้งนั้น จุดนัดพบจากตรงนี้ประมาณ10กว่ากิโลนะจะได้ไม่งงกันที่อบต.เลยนะครับ บางคนขับรถไกลนิดนึงก็หงุดหงิดนะฮะแปลงนี้ก็คือผมบอกแล้วนะฮะมันประมาณ2ชั่วโมงกว่าจากกรุงเทพนะครับมา128กิโลอ่ะนะครับขับเร็วขับช้ารถสภาพแต่ละคันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมไปบอกเวลาเป๊ะไม่ได้เดี๋ยวเข้าตัวถ้าผมบอก2ชั่วโมงเป๊ะท่านจอดตลอดทางที่ปั๊มเงี้ยพอท่าน2ชั่วโมงครึ่งก็หาว่าเอ้ยทำไมมันต้อง2ชั่วโมงครึ่งทำไมมันไกลกว่าที่พูด ก็เท่านี้แหละฮะ ที่ไม่มีเท้าวิ่งหนีแน่นอนครับ มันอยู่ที่เดิมครับไกลหรือใกล้มันอยู่ที่ความรู้สึกเราครับที่มันอยู่ที่เดิมตลอดนะครับระยะทางไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับ ถ้าใครชอบ การนำเสนอสไตล์ผมก็ฝากกดติดตามกด ดูไว้บ่อยๆด้วยแล้วกันบางคนเขาไม่ชอบก็แล้วแต่เขาครับชอบใครชอบมันนะเนาะ ไม่ชอบก็ไม่ต้องดูช่องที่เราชอบแค่นั้นเองจริงไหมฮะ สมมติสมัยก่อนเนี่ยเราไม่มีสื่ออินเทอร์เน็ตเรามีช่อง3579เราไม่ชอบดูละครช่อง3แล้วก็เปลี่ยนไปช่อง7เราไม่ชอบดูละครช่อง7ไม่ชอบดูข่าวช่องนี้แล้วก็เปลี่ยนไปช่องนี้แค่นั้นเองนะครับเราจะไปตีโพยตีพายให้เขาเปลี่ยนนักข่าวให้เขาเปลี่ยนสถานีทำไมอ่ะใช่ไหมฮะ ตอนนี้มันเป็นสิทธิ์ของเราไง ชอบอันไหนแล้วก็ดูอันนั้น นี่พาบุกป่าฝ่าดงมาเลย ไม่มีตัดต่อแล้วครับ สไตล์ผมสไตล์สดๆอย่างเงี้ยแล้วฮะ นี่หลักเขต เนี่ย เห็นปะ เอาดู เห็นไหมฮะ มันก็มีไปเลยเป็นระยะนี่ยังไม่จบนะครับ ยังไม่จบ นี่ให้หมุนก่อน นี่หมดมาแล้ว3ใน4นะ3ใน4ของพื้นที่ครับ ดูช่องบอยเศรษฐีนาคราชตาอาจจะลายนิดนึงนะเพราะว่าผมไม่แช่กล้องครับกล้องผมไม่ชอบให้กล้องนิ่ง นะครับมันไม่ใช่ภาพนิ่งไงมันก็ต้องเคลื่อนไหวตลอดนะครับ มีอะไรให้ผมปรับปรุงบอกได้นะฮะติเพื่อก่อนะครับ มันมีติ2อย่างติก่อกับติทำลายบางทีผมเจอมา หลายอย่างนะครับบางคนก็ติโอ้โหทำลายล้างเลยก็มีเยอะแยะแต่ก็แค่ฟังนะครับฟังไม่ได้ผมก็บล็อกท่านทิ้งบางคนมีนะครับ ทำคลิปบ้าบออะไร 5-6 นาทีทำ1 นาทีก็พอแล้วเงี้ยอ้าวเฮ้ย ผมทำบางทีให้คนก็ตัดสินใจให้เป็นทางเลือกนะครับท่านไม่ชอบท่านก็ดูช่องอื่นอย่างนี้ผมก็ไม่รับฟังเงี้ยตัวอย่างอย่างเงี้ยนะครับ สไตล์ผมมันเป็นสไตล์ที่บางที ก็ยอมรับอะมันบางทีก็มีคนไม่ชอบอยู่เหมือนกันนะครับธรรมดาครับมันไม่มีใครรักชอบเกลียด 100% รัก 100% หรอกครับธรรมดาครับ พวกต้นไม้เนี่ยคือขอบที่เขตที่นะ นี่มีน้ำขังตลอดครับฝนมันตกหนักช่วงนี้ตกเยอะครับ พยายามจะหมุน ท่านจะบุกบ้านข้างหลังก็ได้นะทำถนนเข้ามาถ้าใครจะเอามุมนี้แบบไม่ยุ่งกับใครเลยนะก็ได้นะตื่นเช้ามานี่ ข้างๆก็มีข้าวปลูกแถวนี้เขาไม่เผาข้าวไม่เผาฟางกันนะเพราะมันอยู่ในเขตชุมชนนะครับ ในความเป็นไปได้เขาไม่เผาแต่บางที่ถ้ามันไม่นอกเขตชุมชนเขาก็เผาธรรมดาครับที่เจอเราห้ามเขาไม่ได้นะครับ เมื่อก่อนผมเคยต่อต้านอยู่ช่วงนึงไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับก็เลยเฉยดีกว่านะครับ ในใจเรารู้ไงว่ามันไม่ถูกไม่ต้องนะครับ แต่ทำยังไงได้ล่ะนะครับ ก็เลยต้องปล่อยไป ไป ยังไม่จบอีกนะฮะ ต้นตาลนะครับ ที่มันน่าไม่กว้างมากไงมันเลยลึกมาก เนี่ย ท่านดูแล้วกันเนี่ยผมเดินมันเสี่ยงแค่ไหนล่ะพอมันรกท่านมาเนี่ยนะท่านก็มาทำให้โล่งอะนะครับโล่งเสร็จปุ๊บมันก็ไม่มีอะไรแล้ว ถมดินเหรอส่วนใหญ่แถวนี้นะเขาถมกันมันหลายราคาเนาะบางทีเมตรหนึ่งไร่หนึ่งนะสูง1 เมตรก็ประมาณแสนกว่าบาทนะครับเจาะน้ำบาดาลก็ประมาณ60กว่าเมตรโดยเฉลี่ยก่อนนะ โอ้แล้วเดินนี่มัน จะพลาดนะพลาดก็ล่วงน้ำมาผม เพราะคันนาบางทีก็ขุดร่องไว้ไงเราก็ไม่รู้อ่ะเนาะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยพูดไม่ขาดคำในตรงนี้เนี่ย หญ้ามันกบไงฮะ ต้นตาลนี่อยู่ในที่เรานะครับ รองเท้าผ้าใบผมนี่เปียกประจำครับ โอ้โหเดินยากจริงๆในรองเท้านี่ตอนนี้มีแต่หญ้าดอกหญ้าเต็มเลย นู่นน่ะต้นตาลแล้วกันเนาะเดินไปไม่ได้เพราะมันมีต้นไม้ขวางอันนึงนะครับเมื่อวันนั้นผมให้ทางเจ้าของมาปักให้ข้างหลังเป็นสาธารณะนะสาธารณะแต่อาจจะไม่ได้มีรถวิ่งอะไรมากเป็นถนนธรรมดาเราเนี่ยฮะด้านหลังเนี่ยนะครับสาธารณะในโฉนดระบุชัดเจนนะครับ อ่ะใครสนใจแปลงนี้ 0983875209 ทวนใหม่นะครับ ต้องพอก่อนเพราะอะไรดูฝนดิ9 ไร่ 1 งาน 97 ตารางวาเรียกว่า 9 ไร่ครึ่งยกแปลง 1.69 ล้านนะครับลดได้บ้างนิดๆหน่อยๆนะครับไม่ได้ลดแบบ เอาเป็นเอาตายนะฮะไม่ใช่ ล้านกว่าเหลือ 200,000 300,000 มีนะครับผมเจอต่ออย่างนี้บ่อยนะครับ ไม่ได้ก็คือบอกไม่ได้นะฮะถ้าใครจะกู้แบงก์ก็ลองไปติดต่อแบงก์ดูนะครับพูดกันตรงๆอย่างนี้แหละจะได้ไม่เสียเวลาท่านนะครับหลายท่านถามว่าเข้าแบงก์ได้ไหมผมตอบไม่ได้นะครับตอบไม่ได้เลย แล้วไม่ได้ตอบแบบยียวนกวนประสาทนะแต่ละคนแบงก์เขาไม่ได้พิจารณาคนรีวิวเขาไม่ได้พิจารณาคนขาย นะครับเขาพิจารณาคนซื้อความสามารถในการผ่อนชำระนะครับหนี้เสียหนี้อะไรต่างๆนะครับ การส่งต่างๆของท่านในอดีตอะไรหลายๆอย่างครับความสามารถในการผ่อนชำระในอนาคตด้วย นะครับการ ผ่อนชำระแต่ละเดือนแต่ละอะไรของท่านด้วยนะครับ หนี้สินอะไรหลายๆอย่างของท่านด้วยนะครับเพราะดูหลายอย่างนะครับงั้นลองดูแล้วกันนะครับ ที่เปล่าก็ ส่วนใหญ่ก็ โดยเฉลี่ยก็ 50% ใช่ไหมของราคาประเมินถ้าเขาปล่อยใช่ไหม ราคาประเมินนะครับไม่ใช่ราคาขายนะครับราคาประเมินคือที่กรมธนารักษ์ตั้งบ้างสำนักงานที่ดินเขามีกำหนดอะไรกันไว้อย่างเงี้ยนะครับก็ลองปรึกษาแบงค์ดูนะครับ ลองดู นี่ มุมนี้สวย อ่ะบอกก่อนที่แปลงนี้ไม่ได้แบ่งขายนะเพราะทุกคนชอบถามว่าแบ่งขายไหมแบ่งไม่ได้หรอกครับหน้ามันกว้าง30 เมตรแบ่งยังไงอะนะครับแบ่งก็ไม่ต้องเข้ากันเลยแปลงนี้เป็นที่ตาบอดไปเลยนะฮะแบ่งไม่ได้ นะครับขายยกแปลงนะครับ อ่ะสุดท้ายนี้ใครชอบแปลงนี้กดหมายเลขหนึ่งให้ผมหน่อยแล้วกันนะสุดท้ายขออวยพรนะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมีร่างกายที่แข็งแรงมีจิตใจที่แข็งแรงนะครับทั้งร่างกายและจิตใจเลยขอให้แข็งแรงแล้วก็ร่ำรวยบุญต้องมีร่ำรวยบุญก่อนแล้วก็ร่ำรวยทรัพย์สินนะครับคู่กันเลยนะครับทุกอย่างต้องคู่กันไม่เจ็บแล้วก็ต้องไม่จนด้วยนะครับไม่ใช่มีเงินทองมากมายเลยแต่ดันป่วยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ดีใช่ไหมฮะ อ่ะฝากกดติดตามช่องบอยเศรษฐีนาคราชด้วยแล้วกันนะครับทั้งทางเพจแล้วก็ทาง ช่อง YouTube ด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ผมบอยเศรษฐีนาคราชจากช่องบอยเศรษฐีนาคราชนะครับช่องรีวิวนะครับที่ดินอันดับหนึ่งของประเทศไทย3 ปีซ้อนก็ขอกราบลาขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับร่ำรวยเป็นเศรษฐีทุกท่านเลยไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ